ในทางพระพุทธศาสนาสอนว่า บุคคลจะได้ดีหรือชั่ว ได้รับความสุขหรือว่าความทุกข์ก็เพราะกรรม หรือว่าการกระทำของตัวเองทั้งสิ้น หากว่าเราไม่ดำเนินตามทางที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ แม้ว่าจะสวดมนต์หรือว่าวิงวอนขอร้องก็ไม่อาจจะช่วยให้เราพบความดีความสุขได้ ถ้ามนุษย์จะมีความสุขได้ด้วยการวิงวอน มนุษย์เราก็คงไม่ต้องทำอะไร เอาแต่เซ่นไหว้บวงสรวงกันอย่างเดียวงานการไม่ต้องทำหรือปฏิบัติอะไรก็ไม่ต้องปฏิบัติ คำสอนในพระพุทธศาสนา ว่าชาวพุทธควรจะมีศรัทธา 4 อย่าง ข้อที่ 1 เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า คือเชื่อแน่นอนว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ได้จริง เป็นผู้ประกอบด้วยพระปัญญาธิคุณ พระวิสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณ